ก็วันนี้ก็เตรียมนี่มาครับ ไข่เป็ด <laughs> มาอีกแล้วครับไข่เป็ด ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ผสมน้ำที่หมายครับผม น่าจะโดนนะครับ โอ้โห อันนู้นครับผม ตุกแล้วครับ ตุกแล้ว อุ้ย แรงวะ แรงครับผม โดนครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว แรง แรง แรงครับผม แรงครับผม แรงวะ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ของตาปองครับผม เย็นนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ 2 มกรานะครับ ก็ปีใหม่แล้ว พ.ศ. ใหม่ ก็ยังไงแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ชม FC ของตาปองทุกท่านนะครับผม พรใดประเสริฐก็ขอให้เกิดกับตัวพวกท่านนะครับ ช่วงเย็นๆ วันนี้ก็ 5 โมง 20 ครับ ตอนนี้ตาปองมาถึงหมายที่อ่างเก็บน้ำครับผม ก็บรรยากาศตอนเย็นนี่ก็ลมนิ่งๆนะครับ วันนี้อุณหภูมิมันก็หลังปีใหม่มานี่ก็รู้สึกว่าช่วงเช้าจะเย็นนะครับ พอเริ่มบ่ายมานี่ เริ่มอากาศอุ่นขึ้นนะครับผม ก็วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาตกปลากันบ้างนะครับ ก็คลิปที่แล้วนี่ก็ไปดักหนูกับน้องเมียนะครับ ก็ได้ไปกินที่ทำงานอยู่ครับผม ก็วันนี้ก็มานี่นะครับ ตาปองปันเหยื่อตัวนี้มาก็จะมีพวกไผ่เขียว แล้วก็มะขวิดนะครับ ขนมปัง แล้วก็มะพร้าวขูดนะครับผม ก็ลำไม่มีนะครับ ก็ใช้ลำของยี่ห้อลำระเบิดนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวจะ ตก สองชุดก่อนนะครับ จะทันหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ มืดไวนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับ อ่ะค่อยๆผสมไปครับผม ก็วันนี้ก็เตรียมนี่มาครับ ไข่เป็ด <laughs> มาอีกแล้วครับไข่เป็ด ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ผสมน้ำที่หมายครับผม ไอ้ไงเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วมารับชมกันนะครับว่า ปีใหม่มาแล้วนี่ผลงานจะดีหรือไม่นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ เพราะว่าตอนนี้ก็ ปล่อยน้ำลงไปอีกแล้วครับนี่ น้ำลงจากข้างบนมาโอ้โห ตอนนี้กำลังปล่อยไป ทำนากันเลยนะครับ เป็นรอบที่สองละ อ่ะยังไงได้มารับชมแล้วก็ติดตามผลงานกันนะครับผม ที่อ่างเก็บน้ำชำนาคช่วงเย็นๆครับผม ไปครับ เดี๋ยวรับชม บรรยากาศกันต่อเนื่องเลยครับผม ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับไป ตะปองก็ใช้เป็นคันเดิมอยู่นะครับผม คัน 9 ฟุตนะครับ เวท 86 ครับ ก็ใช้ สองตะขอนะครับ ตะกร้อ ตายนะครับผม ตะกั่ว20 กรัมครับวันนี้ ก็บาร์นี่ก็มีคนมาทำไว้แล้วนะครับผม ก็นักตกปลาก็มีมามั่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ ชิงหลิวก็น่านั่งนะครับผมดูแล้ว บรรยากาศดีครับช่วงเย็น แต่ตอนกลางวันก็ไม่รู้นะครับผม ยังไม่ได้มากลางวันสักทีนะครับอ่ะเดี๋ยวไงมารอลุ้นกันครับ ตอนนี้ เหยื่อถึงน้ำหมดสองหลังแล้วนะครับ น่าจะโดนนะครับ โอ้โห กระตุกทีแรกไม้แรกเลยนะครับ ตอนแรกครับผมยังเป็นปลาไซส์เล็กๆอยู่นะครับ <laughs> อ่ะเก็บไปก่อนครับ โห สาซ่อนเบ็ดกระซ่อนนะครับวันนี้นี่ อุ๊ยอันนู้นครับผม ตกแล้วครับตกแล้วอุ้ยแรงวะ แรงครับผม อุ้ยแรงครับ โอ้โหตะเพียนครับตัวนี้ไซส์สวยเลย โอ้โหกินแรงมากครับผม ลำยังไม่แตกเลยนะครับนี่ โอเคไซส์สวยๆมาแล้วครับ จัดไปครับผม ลุ้นกันยาวๆครับ ข้าวเต็มปากเลยครับ โดนครับผม นะครับโดนครับ โอ้ปลาทู แจ๋ว โอ้โห เบ็ดพันตะกร้อนะครับ ต้านมาเลย โอเคครับผม ไม้นี้ได้ปลาทูครับ อาจจะโดนนะครับ ไม่โดนวะ โอ้โห ไม่โดนครับผม อ่ะจะใส่มือเจียวไหมนะครับ โอ้ข้างๆนี่ก็มีพวกปลา ขึ้นกินเศษอะไรน้องไม่อะไรนะครับ หน้าดินก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็เอาแล้วนะครับนะ สายเด้งๆเบาๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอครับผม โอ้โห กินยืดไปเลยครับผม อุ้ยอันขวาก็กิน อันนี้ไม่น่าโดน อันขวากินย้อนครับผม อยู่ครับผม โอ้โห ไซส์เล็กครับแต่ปลาทูครับนี่ <laughs> กินยืบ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 เลยนะครับ เก็บครับผม กระตุกแรงเลยนะครับผม เดินรีบลง นั่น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 สายย้อนแล้วครับ สายย้อนแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โดนครับ ตะเพียนอีกแล้วครับผม ตะเพียนฟีเวอร์ครับ ตอนนี้ จะมีปลานิลเข้ามากินมั่งหรือไม่ ตอนนี้ก็ลมเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาไม่แรงนะครับ เริ่มมาเบาๆ เป็นคลื่นๆ เป็นธรรมชาติของลมที่นี่นะครับผม ลมเนี่ย มักจะมาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับผม อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ 5 โมง 53 นาทีแล้วนะครับ ก็อันนี้เริ่มมีอาการนะครับ เมื่อกี้นี่กระตุกไป นี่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  เริ่มกระตุกเบาๆนะครับ มันดึงยึบยึบยึบแล้วก็หยุดนะครับ น่าจะเป็นพวกปลาเล็กนะครับผม ขนาดซ่อนตัวเบ็ดนะครับ แต่ตะปองก็ซ่อนไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็แค่พอกเหยื่อทับไปอีกชั้นนึงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเวลาตะปองน้อยครับผม คือแค่ขอได้ตัวก็เอาแล้วครับ ขวาก็มีอาการครับ โอ้โห เหมือนไม่ทัน โอ้โห ไม่ทันจริงๆด้วยครับ ดึงปรื๊ดไปเลยนะครับตะกี้นี่ ขวามือครับผม โดนครับ เป็นไซส์นี้นะครับนี่ โอ้ย เยอะจริงๆครับผม ไซส์มินิ อุ๊ยเอาแล้วครับ เอาแล้วแรงแรงแรงครับผม โอ้โห ปลาตะเพียนอยู่นะครับ สู้เบ็ดดีจริงครับ ลมก็แรงนะครับตอนนี้แรงมากเลย เริ่มแรงแล้วครับ โอ้โหนู่น ขึ้นน้ำเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลานวลจันทร์หรือว่าปลาอะไร นั่นนะครับ ขึ้นบุ้มเมื่อกี้เลย ก็ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีก ไม่กี่นาทีก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ ความมืดเริ่มโรยลงมาแล้วนะครับผม เฮ้ยอันนี้ เฮ้ย เหมือนไม่โดน ไม่โดนครับผม เม็ดโฟมหายไป1 เม็ดครับนี่ แรงครับผม แรงวะ ไม่รู้โดนปลาอะไรนะครับโอ้โหดึงคันโค้งเลยครับ โอ้โห ตะเพียน กดแรงมากครับนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยนะครับ โอ้ กินแบบ รุนแรงครับผม เฮ้ยเอาแล้วครับอันนั้นก็เอาแล้วอันนั้นก็เอาแล้ว โดนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ เหยื่อก็โอ้ผสมนิดเดียวก็ยังตั้งเยอะเลย โอเคครับมาเดี๋ยวมาดูผลงานกัน ขอเก็บอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับนี่ ไข่เป็ดครับผม ผสมเหยื่อนะครับ กับหมายอากาศเย็นๆนะครับ กับเหยื่อของค่ายปินฟ็อก ถ้าไม่มีก็เป็นลำตามโรงสีก็ได้นะครับ ช่วงนี้เขายังไม่เปิดโรงสีครับ ก็วันหยุดนะครับ ก็นี่ ตะปองใช้ไปยังไม่หมดเลยนะครับ ก็ยังเหลือใช้นะครับนี่ ปั่นได้อีกเยอะเลยนะครับผม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่พอมีเวลาทำเวลาปั่นก็หาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ไม่กี่อย่างเอง ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ วันนี้ใช้เวลาไป 40 นาทีครับ ตะเพียนล้วนๆนะครับผม ปลานิลนี่ยังไม่เจอครับ เวลาน้อยครับผม ก็ได้ไปทอดกินนะครับ โอ้โห ทั้งคนทั้งแมวนี่ อิ่มเอาเรื่องอยู่นะครับ สามสี่คนกับแมวห้าตัว <laughs> โอเคครับ ก็ยังไงแล้วก็ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญในหน้าที่การงานกันทุกท่านนะครับผม พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ไปครับ วันนี้ตะปองก็ต้องขอลากันก่อนนะครับ กับทริปตกปลาครั้งแรกของปีใหม่เลยนะครับ ประเดิมปี 68 เลยนะครับผม ไปครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าอีกครับผม ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ ไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย